โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเสียงหรือว่าภาพมันจะคมชัดหรือเปล่านะ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สจากช่อง MCFirsting นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พิเศษนะครับสำหรับ Q&A ฉลองหมื่น Subscriber นะครับผม ก็รู้สึกดีใจนะที่เราได้เดินทางมาไกลพอสมควร จากที่เราเองนะเป็นนัก cast เกมธรรมดาสู่ถึงผู้สร้างเป็นผู้สอนของ Minecraft addon นั่นเอง และในวิดีโอนี้จะเป็นการตอบคำถาม Q&A ฉลองหมื่นซับนั่นเองนะครับโอเคเราจะมาดูกันนะครับว่าคำถามที่ทุกคนส่งมาแต่ละคำถามนะครับมันจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นจากคำถามแรก ปัจจุบันพี่ใช้อุปกรณ์อะไรในการทำคอนเทนต์ มี step การวางแผนยังไงบ้าง เริ่มต้นนะ พี่แค่ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะ ในการทำคลิป และปัจจุบันนี้พี่ก็มีอุปกรณ์เสริมแล้วนั่นเองครับผม อย่างแท็บเล็ตนั่นเอง ปัจจุบันพี่ใช้แท็บเล็ตในการทำผลงานเรื่อง addon แล้วก็ทำพวกสินค้าหรือการทำคอนเทนต์ต่างๆได้ มีอีกอย่างนะคือ พี่มีคีย์บอร์ดและเมาส์บลูทูธในการทำบทสอนต่างๆด้วยนั่นเอง แล้วก็ทำผลงานของ addon ด้วย นี่ก็คืออุปกรณ์ wireless ที่ผมใช้ในการทำผลงานของ addon แล้วก็ทำคอนเทนต์ของ addon นั่นเองนะ ก็จะมีพวกคีย์บอร์ดบลูทูธแล้วก็ wireless เมาส์บลูทูธนั่นเองนะ ซึ่งคาดว่าจะมีโอกาสได้มารีวิวด้วย ก็สามารถรอติดตามกันได้ มี step การวางแผนยังไงบ้าง ก็สำหรับคอนเทนต์นะครับผม step การวางแผนก็คือเราคิดอยากจะทำคอนเทนต์อะไร อย่างเช่นการสอนโหลดพวกโปรแกรม หรือการใช้งานพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ย เราต้องลองใช้งานด้วยตนเองก่อนที่จะรู้ว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง และเราก็สามารถจดลงในสคริปต์ได้เลย อย่างสมมตินะ ถ้าพี่ต้องการอยากจะสอนอะไรให้ทุกคนได้ดูนะ อย่างเช่นเราต้องไปศึกษาตาม document ก่อน เพื่อที่จะมาศึกษาว่าวิธีการทำพวก Custom Block เนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปที่เว็บตัว Microsoft ได้นะ ซึ่งภายในหน้านี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม ก็นี่คือรายละเอียดตาม document ต่างๆนะสำหรับ Custom Block เราต้องมาลองใช้งานจริงๆก่อน เพื่อที่รู้ว่าคุณสมบัตินี้มันสามารถทำอะไรได้ และเราก็สามารถเอามาจดในสคริปต์ได้นั่นเอง ผมได้ทำการเตรียมสคริปต์ใน Google Note แล้วนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม โอเคไม่เป็นไร อันนี้คือองค์ประกอบที่ผมได้ทำการเตรียมแล้วก็สรุปไว้แล้วนะครับผมตามสคริปต์เลยนะว่าคุณสมบัตินี้มันสามารถทำอะไรได้ หรือองค์ประกอบนี้มันก็สามารถทำอะไรได้นั่นเอง อันนี้คือวิธีการหลักๆที่พี่ใช้ในการทำคอนเทนต์ต่างๆนั่นเอง หากทุกคนทำ YouTube แล้วมีหลักการคิดคอนเทนต์ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้ เพื่อที่จะมาแบ่งปันความรู้ด้วยกันเนาะ พี่เป็นชายหรือหญิง อะไรวะเนี่ย ดีใจไหมครับกับ 10K ดีใจมากเลยครับ มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก และคาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะหมื่นซับ ถ้าหมื่นซับเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันก็เป็นก้าวสำคัญอยู่นะ <laughs> สำหรับการทำช่อง อยากรู้ครับว่าเวอร์ชั่นนี้มันใช้สคริปต์ได้ไหมครับ หรือว่าผมใช้ ChatGPT แล้วมันใช้ไม่ได้ โอเค มาทดสอบกัน มาดูยกตัวอย่างนะครับ คือผมจะทำยังไงให้โค้ดแต่ละอย่างนี้มันบั๊ก ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ได้ใส่ถูกวิธีการแล้วนะครับ ก็จะเอายังไงดีทำให้โค้ดมันบั๊ก เริ่มต้นฟังก์ชัน skin pack ไหม แบบผมจะทำการลบชื่อออกไปเลย มันจะไม่สามารถเข้าถึงชื่อฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ น่าจะบั๊กแล้วเนาะ มันขึ้นสีแดงมาแล้ว ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เว็บไซต์ ChatGPT แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยทดลองอะไรกับมันเลย ไม่รู้ว่ามันจะแก้โค้ดที่เราเขียนได้หรือเปล่านะ ก็เริ่มต้นผมจะพิมพ์ว่าอะไรดีอะ fix this code fix this code ได้ไหม แน่นอนโปรดส่งโค้ดโอเค แต่ไม่แน่ใจว่ามันส่งได้ไหม เพราะว่าโค้ดยาวซะละเอียดเลย โอเค เพราะฉะนั้นผมจะลบส่วนนี้ดีกว่า โอเค ประมาณนี้ โอเค ไม่รู้ว่าผมจะส่งโค้ดได้ไหม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ลองดูดิ ลองดูซิ ดูเหมือน โอ้ my god เฮ้ย มัน generate โค้ดขึ้นมาเอง เฮ้ย โคตรเจ๋ง เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ก่อนว่า AI เนี่ยที่เขียนโค้ดมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่า เริ่มต้นนะคือ import world system minecraft server module for data เนี่ยถูก แล้ว world event item use อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน แล้วก็ตรวจสอบถ้าไอเทมใช้งานเข็มทิศโดย name tag skin pack อ๋อ อันนี้คือชื่อของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้ผมก็เพิ่งลบไปเองนะคำว่า man ซึ่ง AI เขาก็ได้เติมเองไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมมาลองทำการคัดลอกโค้ดกันก่อนนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหม โอเค มา เดี๋ยวผมขอลบส่วนของคอมเมนต์ทั้งหมดเนาะ เราต้องตรวจสอบความถูกต้องเสมอนะครับ ว่าโค้ดเนี่ยที่เราเขียนนะมันจะถูกต้องไหม ซึ่ง ChatGPT บางอย่างที่เขียนโค้ดหรือแก้โค้ดให้มามันอาจจะไม่100%บ้าง โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนชื่อของเข็มทิศกันก่อน Skin Skin Pack นะผมก็ สามารถเปิด UI ได้อยู่ โอเค ผมก็เข้าไปที่ Super Mario เหมือนเดิม มันเข้าไปยังฟอร์มอื่นๆไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ไม่เป็นไร แต่คือ Reset Default นะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งค่าไว้อยู่นะว่า ถ้าเราเป็น skin pack แบบนั้น แล้วเราจะสามารถ reset เป็น skin ค่าเริ่มต้นได้หรือเปล่า ถ้าเกิดผมกดไปปุ๊บ มันจะมีขึ้นว่า reset to default มันก็แปลว่าน่าจะสามารถใช้งานได้อยู่ พี่อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร พี่ชื่อเฟิร์สครับ ตอนนี้พี่อายุ 21 ปีแล้วนั่นเองนะครับผม อยากเข้าใจ JavaScript ต้องเรียนภาษาอะไรก่อนครับ สำหรับผู้สร้าง addon เบื้องต้นนะครับ พี่แนะนำว่าให้เขียนในภาษา JSON ก่อนนั่นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่ในการสร้างพวก Entity หรือ Item Block ต่างๆ เนี่ย มักจะใช้พวกภาษา JSON อยู่แล้ว ซึ่งภายในภาษา JSON นี้มันจะเก็บข้อมูลได้หลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งถ้าเราเข้าใจพวกนี้มากพอแล้วเนี่ย อย่างเราได้ศึกษาพวก Command แล้วก็ Operator อยู่แล้ว หรือองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ตัว Custom มันมีนะ อย่างเช่น Block Item Entity เราก็ไปลุยที่ภาษาของ JavaScript ได้เลย และนี่ก็คือคำถามทั้งหมดสำหรับ Q&A ฉลองหมื่นซับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนุกในการส่งคำถามเหล่านี้เข้ามา แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนและคอยติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์พวกบทสอนสร้าง addon ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การโชว์ผลงานของผมเองนะครับ ถ้าไม่ได้มีทุกคนนะครับ ผมคงไม่ได้มาอยู่จุดๆนี้นั่นเองนะ และผมสัญญาว่าผมจะนำบทสอนและผลงานดีๆ มาให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามใดๆ ก็สามารถส่งความคิดเห็นมากันได้ ก็สำหรับภายในคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย